สวัสดีด้วยนะครับ อยู่ M Go Fishing นะครับ ตอนนี้ครับ สายน้ำไหลนะครับ มาหยอดปลากันหน่อยนะครับ ให้ดูนะครับ ก็ผมใช้เหยื่อปลากดนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า <laughs> จะยังไงนะครับ ทดสอบดูนะครับ อากาศก็เงียบๆนะครับ น้ำไหลนะครับ ผมก็เลยมาหยอดแถบน้ำนิ่งๆนะครับ ใต้ร่มนะครับ ร่มเย็นๆหน่อยนะครับ แบบธรรมชาตินะครับ วันนี้ว่างก็เลยแวะมาหยอดหน่อยนะครับ มีโผล่ลมหายใจด้วยนะครับ แต่ยังไม่ตอดนะครับ ใครชอบแนวธรรมชาตินะครับ ชอบตกปลานะครับ ก็ชอบดูแบบแนวอย่างนี้นะครับ สายลุยนะครับ ก็ติดตามได้นะครับ M Go Fishing นะครับเหมือนจะนิ่งๆอยู่เลยนะครับ เหมือนตอดนะครับ แต่ไม่เต็มที่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูเรื่อยๆนะครับ เคสต่อไปมีเคสใหม่ตลอดนะครับ นี่น้ำไหลดีนะครับ ลมเย็นๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ผมต้อง move แล้วครับ ตรงนี้น่าจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ดูทรงนะครับ